สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ปรากฏการณ์ข่าวจริงภาคเที่ยงครับ เจอกัน 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ครับ ด้านเศรษฐกิจน่าสนใจครับ ภาคเอกชนแนะให้ผู้ประกอบการต้องเร่งปรับองค์กรรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลครับ
ค่ะ
คุณวันวีรารัชดาวงศ์กรรมการบริหารสมาคมจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือ TMA นะฮะให้ทัศนะแบบนี้ ปัจจุบันประเทศไทยต้องปรับตัวให้ทันกับกระแสโลก เพื่อเตรียมเข้าสู่ไทยแลนด์ 4.0 ฮะเป็นยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
ธุรกิจจะต้องแข่งขันกันด้วยความรู้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ซึ่งในช่วงเปลี่ยนผ่านไปยังยุค 4.0 เนี่ยจะส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ แน่นอน ทั้งกระบวนการทำงานรูปแบบสินค้าและการบริการ ดังนั้น ผู้บริหารแต่ละองค์กรจะต้องมีแผนรองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับ มาดูอีกท่านหนึ่ง คุณธีรนันท์ศรีหงส์กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย บอกงี้ เมื่อเข้าสู่ยุค 4G ขออภัย 4.0 ความต้องการของผู้บริโภคก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สังเกตง่ายๆ ยกตัวอย่าง Google ปีที่แล้วนะฮะมีรายได้เนี่ย 2,500 ล้าน เฉพาะ Google เจ้าเดียวนะครับ
ค่ะ
Facebook 3,800 ล้าน
อืม
ส่วนป้ายดิจิทัลมีเดียทั้งหลายรวมกันทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทย 2,500 ล้านฮะ
ค่ะ
เทียบกับทั้งสองส่วนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นผู้ประกอบการในอนาคตจะต้องมีการปรับวางกลยุทธ์ และทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็วให้ได้นะครับ แต่คุณธีรนันท์บอกเพิ่มเติม ไม่อยากให้มองว่าการเข้ามาของดิจิทัล เป็นภัยคุกคามทางธุรกิจครับ แต่อยากให้มองว่าเป็นโอกาสที่จะได้พัฒนาบุคลากรและองค์กรให้เติบโตได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆได้ ซึ่งกลุ่มธนาคารก็จะเป็นหนึ่งในองค์กรครับที่ยังจำเป็นต้องใช้บุคลากรจำนวนมาก และระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการทำงานครับ
ค่ะ นี่ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับปรากฏการณ์ข่าวจริงภาคเที่ยงเราทั้ง3คนและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ